สวัสดีค่ะ อาจารย์ชีวานารยาศรีตุลนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ อาจารย์วาจะพูดถึงศีลห้านะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยขอพูดถึงศีลห้าข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ คือเรื่องของเรื่องค่ะ ด้วยความที่หลายท่านนะคะที่เข้ามาปรึกษาเข้ามาเช็คดวงนะคะ กับอาจารย์วาเนาะพออาจารย์วาเนี่ยได้อธิบายนะคะในเรื่องของการรักษาศีลห้าตามหลักพระพุทธศาสนานะที่อาจารย์วาได้ศึกษามานะคะ ต้องใช้คำว่าศีลห้าเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านบัญญัติไว้นะคะ ซึ่งอาจารย์วาเนี่ยก็ได้ศึกษามาเนาะอาจารย์วาก็จะแนะนำนะคะสำหรับท่านใดก็ตามเนี่ยเข้ามาปรึกษาดูดวงนะคะ และวันนี้ค่ะก็เลยอยากจะพูดถึงนะคะหรือว่าอาจจะแนะนำอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย คือจริงๆไม่อยากที่จะอธิบายเพิ่มเติมนิดหน่อย เพราะว่าในส่วนของพระสูตรที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เนี่ยก็คือตรัสไว้ดีแล้วนะคะ แต่ว่าด้วยบางท่านเนี่ยอาจจะต้องการคำอธิบายเพิ่มเติมในแบบแบบสามัญชนทั่วไป ได้ยินได้ฟังแล้วอาจจะเข้าใจมากขึ้นไหมนน่าจะประมาณนั้นอาจารย์วาคิดว่านะนะคะ อ่ะปาณาติปาตาเวรมณี เธอนั้นละปาณาติบาตเว้นขาดจากปาณาติบาตก็คือเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์นะคะ วางท่อนไม้และศัสตราเสีย แล้วมีความละอายนะคะ มีความเอ็นดูกรุณาหวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ จากข้อความที่อาจารย์วาอ่านให้ฟังนะคะ ก็เป็นพุทธวจนะปฐมธรรมหน้าหนึ่งร้อยสิบแปดนะคะอ่ะถ้าหลายๆคนนะคะ ถ้าได้ยินคำว่าศีลข้อที่หนึ่ง หลายคนก็จะนึกขึ้นมาได้เลยนะคะว่าศีลข้อที่หนึ่งคือห้ามฆ่าสัตว์ คือไม่ฆ่าสัตว์ หลายๆคนค่ะก็จะคิดว่าตัวเองอ่ะไม่ได้ฆ่าปลา ไม่ฆ่าวัว ไม่ฆ่าหมู ไม่ตบยุง ไม่บี้มดนะคะ ก็คิดว่าตัวเองเนี่ยรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ครบสมบูรณ์หรือว่าบริบูรณ์ ส่วนใหญ่หลายคนคิดแบบนั้น ซึ่งเมื่อก่อนก่อนที่อาจารย์วาเนี่ยจะศึกษาหรือว่าจะได้อ่านพระสูตรนะคะ จะศึกษาจริงๆจังๆ อาจารย์วาก็คิดว่าตัวเองอ่ะรักษาศีลข้อที่หนึ่งได้ได้ได้ครบนะคะ แต่พอศึกษาดีๆแล้วค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ที่อาจารย์วาได้อ่านให้ฟังไปนะคะ พระเจ้าตรัสว่าคือเว้นจากการฆ่าสัตว์และคุณต้องมีความละอาย คือมีความละอายด้วยนะ และจะต้องมีความเอ็นดูกรุณา คือคือจะต้องละอายเกรงกลัวต่อบาป คือถ้าเราจะเบียดเบียนเขาจะฆ่าเขานะคะ แล้วก็จะต้องเอ็นดูกรุณา เออเมตตาต่อสัตว์นะคะ คำว่าสัตว์เนี่ยก็หมายถึงทั้งคนมนุษย์แล้วก็สัตว์เดรัจฉานก็คือหมายถึงสัตว์ทั่วๆไปที่เราเข้าใจกันว่าสัตว์นะคะ ทีนี้ค่ะจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าไม่ฆ่าอย่างเดียว เราจะต้องไม่เบียดเบียนด้วย คำว่าเบียดเบียนเนี่ยหมายถึงการเบียดเบียนนะคะทำให้เขาเดือดร้อน เดือดร้อนทั้งกายและจิตใจ หมายถึงว่า สมมุติว่าคุณทำงานคุณเบียดเบียนเพื่อนร่วมเพื่อนร่วมงานนึกออกไหมแค่คุณเบียดเบียนทำให้เพื่อนร่วมงานเนี่ยทุกข์ใจนะคะเป็นทุกข์เบียดเบียนในการทำงานหรือไปแซงคิวอะไรก็ตามนึกออกไหมไปเบียดเบียนคนอื่นเขาล่ะอ่าก็แปลว่าคุณได้ผิดศีลข้อที่หนึ่งแล้วนะแล้วก็การทำร้ายร่างกายค่ะใครที่ชอบทุบตีตบตีทำร้ายร่างกายต่อสู้ฟาดฟันอะไรก็ตามไม่ว่าจะพ่อแม่ใช่ไหมคะอาจจะแบบว่าตีลูกทำให้ลูกทุกข์กายทุกข์ใจแบบเกินกว่าคำว่าสอนอ่ะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าคู่สามีภรรยาที่ตบตีกันใช่ไหมคะการเบียดเบียนค่ะทำร้ายซึ่งกันและกันเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเป็นการผิดศีลข้อที่หนึ่งแล้วหลายคนอาจจะมองแค่ว่าไม่ฆ่าฉันก็รักษาศีลได้แล้วจริงๆไม่นะเมื่อก่อนอาจารย์วาก็เข้าใจแบบนั้นนะแต่จริงๆแล้วนะพอศึกษาดีๆเราอ๋อเราต้องไม่เบียดเบียนทั้งกายและจิตใจคนอื่นในมันมีหลากหลายรูปแบบค่ะคนเราเนี่ยคือบอกเลยว่าทำผิดศีลกันได้ง่ายมากๆเลยนะคะศีลข้อที่หนึ่งนี่คือมีโอกาสที่จะทำผิดแม้กระทั่งขับรถใช่ไหมเวลาขับรถขับราค่ะไปแทรกเขาไปแซงเขาไปจี้คอสะพานอะไรอย่างเงี้ยค่ะนึกออกไหมเออนั่นก็ถือว่าเป็นการเบียดเบียนผิดศีลนะอ่าเอาเป็นว่าจากที่อาจารย์วาพูดไปหรือว่าอธิบายเพิ่มเติมไปคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่เข้าใจได้นะคะถ้าผิดพลาดประการใดถ้าไม่ใช่ยังไงก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ค่ะอาจารย์วาก็แนะนำนะคะในส่วนของเอ่อการรักษาศีลข้อที่หนึ่งไว้ประมาณนี้อธิบายไว้ประมาณนี้ค่ะก็หวังว่าหลายคนค่ะจะเข้าใจในการรักษาศีลข้อที่หนึ่งกันมากขึ้นนะคะก็ขอให้ปฏิบัติให้ได้ขอให้ทำให้ได้นะคะโชคดีนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ